สุดท้ายก็ไปไม่รอดสำหรับเอเนโซ บาเบเด้ที่ล่าสุดกลายเป็นอดีตกุนซือของบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อย ว่าแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรที่จู่ๆบาเบเด้ผู้พาบาร์ซ่าคว้าแชมป์ลาลิก้ามาสองปีติดแล้ว กลับกลายต้องเป็นคนมาตกงานเฉยเลยวันนี้ขอบสนาม SPECIAL จะขอเลี้ยวมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับข้อแรกผลลัพธ์ดีแต่แฟนบอลไม่ปลื้มถ้าหากว่าเราวัดกันแค่สถิติแล้วนะครับบาเบเด้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดกุนซือที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรบาเบเด้ก็เป็นโค้ชที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะอันดับห้าตลอดกาลในบาร์เซโลนาและก็ได้แชมป์ลาลิก้าสองสมัยแต่ว่าในรูปแบบการเล่นที่หลายครั้งดู play safe ดูปลอดภัยมันผิดเพี้ยนไปกับปรัชญาของสโมสรทำให้แฟนบอลไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่แต่ก็ยังทนเขาได้เพราะว่าเพิ่งเริ่มและก็ยังถือว่าทำผลงานได้ไม่เลวซึ่งนับจากวันนั้นก็เริ่มมีกลิ่นที่ไม่ดีเริ่มจากการแพ้โรม่าตกรอบ ยู ซี แอล ที่ทิ้งความเป็นไปได้ถึงสามประตูจากเลกแรกตามด้วยการแพ้เลบันเต้พลาดสถิติการคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายส่วนปีที่แล้วนะครับก็แพ้กับลิเวอร์พูลไป สี่ศูนย์ ทิ้งความได้เปรียบสามประตูที่ตุนไว้นัดแรกและก็แพ้บาเลนเซียในนัดชิงโกปาเดเร่ซึ่งไอ้เรื่องเหล่านี้นะครับทำให้แฟนๆบาร์ซ่ารู้สึกว่ากูพอกับเมืองเสียที่ดีกว่าเพราะที่ไอ้สโมสรบาร์เซโลนาได้แชมป์มาเขาก็ไม่ได้รับเครดิตสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ทุกคนทั่วโลกมองว่าเพราะเขามีลีโอเนล Messi ซะมากกว่าเลยมีผลลัพธ์ที่ดีกลบความผิดพลาดของตัวเองเอาไว้ได้ซึ่งแม้แฟนบอลบาร์ซ่าทั่วโลกจะไม่ชอบขี้หน้าเท่าไหร่แต่ว่าทั้งบอร์ดบริหารและนักเตะก็ยังคงให้การสนับสนุนตลอดแถมยังสวนกระแสจากแฟนบอลด้วยการมอบสัญญาให้กับเขาจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเมื่อบวกกับการออกสตาร์ทลาลิก้าที่ไม่เลวนำเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ในตอนนี้และก็เข้ารอบน็อกเอาท์ ยู ซี แอล เป็นที่เรียบร้อยมันจึงไม่มีอะไรที่ทำให้คิดว่าบาเบเด้จะตกงานได้เลยจริงๆ สอง จุดเปลี่ยนสู่การโดนตะเพิดจริงๆเรื่องนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าอันที่จริงถ้าบอร์ดบริหารนำโดยโจเซฟมาเรียบาโตเมลอยากจะปลดบาเบเด้ก็น่าจะปลดตั้งแต่ตอนที่แพ้บาเลนเซียเมื่อปีก่อนแล้วแต่บาโตเมลดันมาเดือดกับการแพ้แอตเลติโกมาดริดรายการที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของบาร์ซ่าอย่างสเปนิชซูเปอร์คัพที่ประเทศซาอุดิอาระเบียซะเฉยเลยมันมีการเปิดเผยมาหลังไมค์ว่าบาโตเมลนั้นลึกๆไม่พอใจเป็นอย่างมากกับความล้มเหลวในถ้วยนี้บวกกับการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ ที่ไม่ค่อยน่าประทับใจมันเลยทำให้เขาตัดสินใจบางอย่าง สาม บาโตเมลดำเนินการโดยไม่บอกบอร์ดอันนี้หลายคนก็แปลกใจเพราะว่าปกติแล้วบาโตเมลเวลาเดินเรื่องอะไรเขาจะปรึกษาทีมงานเสมอแต่ทว่าคราวนี้พอตัดสินใจจะไม่เอาบาเบเด้ก็ไม่เอามันซะดื้อบาโตเมลตัดสินใจติดต่อชาบี้เฮอร์นันเดสศิษย์เก่าของทีมที่ปัจจุบันทำงานอยู่กับอัลซาดประเทศกาตาร์ซึ่งชาบี้ก็ประกาศชัดแล้วว่าการมาคุมบาร์เซโลนาคือความฝันของเขาและบาโตเมลก็เตรียมสนองให้ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นบอร์ดบริหารมารู้ทีหลังว่าประธานตัวเองดำเนินการไปไกลแล้วทำให้บาโตเมลโดนวิจารณ์ว่าทำงานไม่เหมาะสมซึ่งเรื่องนี้มันก็รุนแรงขนาดที่ว่าตำนานของทีมอีกคนอย่างอังเดสอิเนสตาก็ไม่พอใจที่ประธานทำอะไรไม่ให้เกียรติบาเบเด้มันก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่โตจริงๆสำหรับประเด็นนี้แต่ทว่าชาบี้แม้จะได้รับข้อเสนอในฝันก็จริงแต่ตัวเขาเองยังไม่ต้องการจะมาบาซ่าในเวลานี้เขาพร้อมจะรับงานในช่วงซัมเมอร์ที่มีเวลาเตรียมงานมากกว่าจะมารับงานกลางคันแบบของร้อนแบบนี้ซึ่งเมื่อข่าวแบบนี้ออกมาสื่อก็คาดกันว่าบาเบเด้น่าจะอยู่ได้ต่อจนจบซีซั่นแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ตัวเลือกจะมีอยู่ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ที่สำคัญรอให้ปิดซีซั่นจะมีกุนซือดีๆให้พวกเขาได้เลือกมากมายแบบนั้นน่าจะดีกว่าแต่ทว่ากระแสก็พลิกกลับมาอีกครั้งเมื่อจู่ๆบอร์ดของบาร์เซโลนานะครับก็มีการเรียกประชุมด่วน ซึ่งจริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการประชุมด่วนแบบนี้เพราะว่าตอนที่แพ้หงแดงก็มีเหมือนกันตอนที่บัลเบเด้จะได้อยู่ต่อหรือต้องออกไปอย่างไรก็ตามคราวนี้มันไม่ใช่คราวที่แล้วเพราะว่านี่คือการเจรจายกเลิกสัญญากับบัลเบเด้โดยมีการเชิญเอเย่นของเขามาด้วยก่อนที่สุดท้ายทางสโมสรตัดสินใจว่าจะแยกทางกับเขาตรงนี้ตอนแรกนั้นบาซ่ามีกำหนดแถลงการปลดบัลเบเด้อย่างเป็นทางการเวลาตีสามบ้านเราเมื่อคืนไปไปมามาก็ลากยาวมายันตีห้าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าติดปัญหาเรื่องเอกสารอีกเล็กน้อยและทางสโมสรต้องการจะแถลงสองเรื่องพร้อมๆกันเรื่องแรกคือการปลดบัลเบเด้ออกจากตำแหน่งส่วนเรื่องที่สองคือการตั้งกุนซือคนใหม่ซึ่งก็หวยออกไปที่กิเก้เซเตียนอดีตกุนซือของเรอัลเบติสซึ่งเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าบาร์เซโลนาในมือของเซเตียนที่มีปรัชญาเกมบุกตามแบบสโมสรต้องการจะไปได้ไกลขนาดไหนกับการคุมทีมใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผู้ชายคนนี้แล้วคุณล่ะครับคิดว่าบาร์เซโลนาจะดีขึ้นหรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วขาวๆยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ